กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกูกูลิงกูลิงไก่กาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า wuwa Wave นะ Wuthering Waves นะคุณผู้ชมนะ วันนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆเนี่ยเก็บกล่องนะครับผม แล้วก็วิธีการหากล่องแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ทุกคนก็ทำได้นะ บางคนอาจจะพลาดไปนะครับผม ก็คือวิธีการนะครับผมก็คือเราให้เราใช้ตัวนี้ครับผมเจ้านี่เลย Loot Mapper นะ เวลากดใช้เนี่ยมันก็กดตัว T นะครับผมปุ๊บมันก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้นะ มันก็จะเห็นแบบว่า map ตรงไหนอยู่ไอ้กล่องเนี่ยอยู่ตรงไหนใน map นะครับผมมันจะโชว์หมดเลยครับใน area นี้นะ วิธีการที่เราจะได้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ ให้เราเนี่ย warp ตามผมมาเลยครับ มาตรงนี้นะครับผมเมืองที่ชื่อว่าจินสฮาหูจินสฮาหูนะจินสฮายู อาจินเชา สักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ warp มานะ warp มาตรงนี้นะครับผมนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มันจะอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับผมนี่คนคนคนนี้ยืนอยู่นะโบกมือ bye bye นะเราก็คุยนะครับผม คุยแล้วกดตรงนี้ฮะ แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยยังจะยังไม่เท่าตรงจะยังไม่เลเวลเท่านี้นะครับผมตอนแรกจะเป็นตรงนี้ครับ Pioneer นะให้เรา เหมือนเราต้อง export เอ้ยไม่ใช่เราต้องไอเหมือนแบบ เปิดกล่องตาม map วิ่ง map ไปเรื่อยๆจนได้เปอร์เซ็นต์ระดับหนึ่งนะ progress มันจะขึ้นตรงนี้นะระดับหนึ่งให้เรามันก็จะให้เรามาคุยตรงนี้เนี่ยคุยอยู่ตรงนี้เลยแล้วเราก็จะได้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ไอ้ตัวนี้นี่ Loot Mapper นะครับคุณผู้ชม พอเราได้แล้วเนี่ยเราก็กดกดแท็บขึ้นมาแล้วก็เซตไว้สักช่องหนึ่งตรงไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็มากดใช้งานก็คือกดตัว T นะครับแบบผมกดใช้ให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้นี่เลย เพราะว่าบางทีเราเนี่ยเปิดเว็บไปนะแล้วมันมันไม่ขึ้นมันเราหาเนี่ยแล้วมันไม่เจอนะเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็คือมันจะง่ายต่อการสำรวจของเรานะครับผมวิธีการหากล่องไม่เจอนะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย สมมุติผมจะ warp มาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม warp มาตรงนี้อ่ะตรงนี้ก่อน เอาผมผม warp มาแล้วเออผมเปิด map แล้วเอ้ยมันมีกล่องอยู่แถวๆนี้นะแต่ว่าผมยังหาไม่เจอนะผมมันมีกล่องมีพวกแบบ ของที่เราจะต้องได้รับเนี่ยแล้วเราก็กด T เลยปุ๊บนี่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมมันโชว์ตามใน area นี้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ สิ่งนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่เพื่อนๆควรจะมีเลยครับผมสิ่งของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อ่าของหากล่องนะเออคุณผู้ชม นี่เห็นไหมนะผมจะเดินตามหาให้ดูนะตรงนี้มีกล่องนึงนะนี่ มันก็จะโชว์หมดเลยนี่ตรงที่เราตีมอนตรงนี้นะปลาปลากระเป้านะนี่เลย ตีไป กูกูลิงไก่กาลิงกูลิงลิงกูลิงไก่กากูกูลิงไก่กา เรียบร้อยนี่เห็นไหม มันก็จะหายไปจาก map นะส่วนเราพอเราเก็บครบใน map แล้วเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้ออกได้นะครับผมเก็บได้นี่เห็นไหมรีมูฟปุ๊บเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็ไปวางหาที่อื่นได้ครับผมสมมติสมมติอันนี้คือสมมติถ้าเราเก็บเก็บครบแล้วนะคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมผมก็มาสอน trick การหากล่องแบบง่ายๆนะหากล่องหา loot ง่ายๆนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบวิดีโอของผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ ปิ้ว